สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เจมส์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็เป็นลูกค้าของผมนะครับ ก็คุยกันมาพอสมควร ติดตามดู Perfect Car มานานนะครับ
ตามมาตลอดครับ
ตามมาตลอด
ตามมาตลอด
วันนี้ก็เป็นวันที่มารับรถจริงแล้วนะครับ
ครับครับ
ใช้เงินออกรถตามโปรโมชั่นก็คือ
หนึ่งพันบาทครับ
หนึ่งพัน บาทได้ส่วนลดถึง
สี่หมื่นครับ
แต่ก็ที่แน่นอนครับ
ไม่
ไม่มีเก็บ
อ้าวไม่มีเลยไม่มีค่าไม่มีค่าจัดค่าโอนไม่มีตรงนี้
ครับผมก็ฟรีค่าดำเนินการ วันนี้มารับ
ใช่ครับ
ALTIS กลับวันนี้เดินทางมาจากอุดรด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวก็จะเที่ยวในกรุงเทพก่อน
ก็ ไม่แน่ใจ
<laughs> อากาศร้อนเหลือเกินกรุงเทพนี้
<laughs> ร้อน ร้อนมาก
นะครับผมยังไงก็วันนี้ได้รถกลับไปแล้ว ยินดีด้วยครับผม โปรโมชั่นนี้ถือว่าดีที่สุดในรอบปีแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ ยังไงก็ใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้ ฝากติดตาม Perfect Car แล้วก็เซลล์พิกไว้ด้วย
ครับผม
อ่ะแล้วเซลล์พิกเป็นไงบ้างครับ พอเจอตัวจริงวันนี้
หล่อกว่าในคลิปวิดีโอแน่นอนครับมาดูตัวจริงได้ครับ
เรา ได้ครับผมขอบคุณมากครับพี่วันนี้
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ